เมื่อกี้ เมื่อกี้ทางดีๆ เอาเลยเหรอ ไปกลับ <laughs> เอาจริงนะเนี่ยขี้เกียจนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรี วันนี้ไปแบบเรียบง่ายครับ ไปประมาณสองคนนะ มาสองกันครับวันนี้
ครับผมก็เดินทางกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งวิ่งจากเส้นสมุทรสาคร ทางพระรามสองนะครับ มุ่งตรงไปวังมะนาวนะครับ แล้วก็เข้าสู่ราชบุรีนะครับ เส้นนี้ก็ขอให้ระวังด้วยนะครับ รถบรรทุกเยอะนะครับผม อ่า ครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการขับที่ขับอ้อมมากครับผม คือรู้สึกว่าอ้อมมาก ก็ตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ ซึ่งเรากำลังเข้าสู่ตัวเมืองราชบุรีนะครับผม ครับ ซึ่งจะเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ไปกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่สวนผึ้งนะครับ ซึ่งบรรยากาศสองข้างทางเขียวขจีมากครับผม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนหน้าฝนด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้ข้างทางมีความเขียวชอุ่มครับผม แต่ถ้ามาหน้าร้อนนะครับ มันก็จะ เอ่อเป็นสีเหลืองหรือสีส้มนะครับ ก็จะร้อนๆหน่อย ครับ บรรยากาศตรงนี้ถือว่าดีมากครับ พระพระอาทิตย์ขึ้นครับ แสงแรกนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ เส้นนี้ผมรู้สึกประทับใจที่สุดนะครับผม เพราะว่ารู้สึกวิ่งง่ายครับ แล้วก็ มีโค้งให้เล่นตลอดนะครับ เป็นทางที่ธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ทางดีๆ เอาเลยเหรอ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อืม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  ขายกับข้าวไหมครับ ไปจอดนู่นดีกว่าขี้เกียจ โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวนั่งทำใจกัน อีกประมาณโลกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ รับประทานอาหารเช้าเสร็จ เราก็จะเดินทางต่อนะฮะ <coughs> ก็ไม่รู้ข้างหน้าจะเจออะไรนะ <laughs> อันนั้นเป็นหัวไชเท้านะ เป็นสีขาวๆ แต่ถ้าเป็นสีส้มจะเป็นเรียกเรียกว่าแครอท เฮ้ย เขามีแต่เสือดำนี่หมาดำนะเนี่ย ปวดขี้ว่ะ โอเค ทางตอนนี้ค่อนข้างก็ไปได้ครับผม แต่ว่าถ้า ฝนตกนะ ผมว่ามีมีเละแน่นอน โอ้โห บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นๆ เห็นในภาพอาจจะ เหมือนแดดออกนะ แต่ว่าอากาศเย็นนะครับ
Okay.
จะค่อยไปฮะ อาจะมีรถเก๋งมาเที่ยวเหมือนกันนะครับ น่าจะมากางเต็นท์กันนะ ส่วนมากก็เห็นเข้าไปหลายสิบคันแล้วนะ ระหว่างนั่งทานข้าว โอเคครับ เราจะไปเรื่อยๆครับ โอ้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  โอเค เราจะแซงเก่งไป เราจะเป็นผู้นำที่ดี <laughs> ตอนนี้ระยะทางเขาบอกอีกสองนาทีถึง แต่ว่าที่พี่เขาบอกมันเหมือนสามกิโลนะ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง <laughs> เขาบอกให้เลยไปอีก เลยเอ่อเป็นเลยโฮมโฮมสเตย์อะไรนะ ต้นน้ำโฮมสเตย์ไปอีก นะฮะ โอ้โห ยังกับอยู่สวิตเซอร์แลนด์ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า โอ้โห ทางนี้ก็ เอ่อ ตอนลงไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนขึ้นนี่ดิ <laughs> ตอนลงไม่เท่าไหร่ ตอนขึ้นนี่ลำบากใจเหมือนกัน ยิ่งถ้าฝนตกนะงานเข้าจริงๆตรงนี้เนี่ย ลื่น <laughs> โอเค มีคนกางเต็นท์ด้วย วิวดีตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่ลองไม่รู้ไปดูกันก่อน เขาบอกเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ขับ มาผิดที่เปล่าเนี่ย เออขับสักพักออกออกประเทศ แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ตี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  ต้องถามพี่เขา ครับผมมันอันนี้เราก็ลองขับมา ขับมาอีกรอบหนึ่งนะ เพราะเราไม่แน่ใจ <laughs> ว่าเรามาถูกที่หรือเปล่า เป็นหมู่บ้านเลยอ่ะ ใช่เหรอ เพราะว่า ลูก อ๋อ จอดไหนได้มั่ง อ๋อโอเคครับ อ๋อครับผม
อยู่ไม่ได้ขาตั้งคู่เนี่ย
<laughs> ได้อยู่
ล้มแปะไม่เอานะ
โอเคในที่สุดเราก็เจอ
อยู่ในหลืบ อยู่ในซอยอีกซอยวะ
โอเคครับ บริเวณรอบๆก็จะมีชื่อว่าผีเสื้อ นะฮะ เราก็ไปดูใกล้ๆ
โอเคครับ เดี๋ยวเรา เดินทางออกจาก จุดสกัดวังโคนะฮะ จะไปต่อธุรกรรมต่อนะฮะ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ไปกลับ ดูมันสิบกว่าโลอ่ะ เออ
Yeah, yeah, let's go.
มากลับเลยนะ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending.